สวัสดีครับ นี่คือ SUPER DIT นะครับ จะพามาชม scoopy i รอบคันนะครับ รถ สไตล์ คลาสสิกคลาสสิกนะครับ ต้นกำเนิดคลาสสิก จากค่ายฮอนด้านะครับ สายพานนะครับ ไม่มีวันตายนะครับ พามาชมรอบคันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ความสวยของมันนะครับ รอบคันนะครับ อันนี้คือสีขาวนะครับ ตัดชมพูนะครับ ขับ 12 นะครับ ล้อ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้ว ยางให้มาเป็นแม็กซิสนะครับ มาชมรอบคันนะครับ สติกเกอร์ขับ 12 เพื่อ เครื่องยนต์ 110 ซีซีนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำระบายความร้อนด้วย พัดลมนะครับ ให้เบรกไม่มีตัวล็อกกันไหลอยู่นะครับ ลมรอบคันนะครับ เพื่อ ตัดสินใจอยากจะได้ใช้สักคันนะครับ มาชมเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อรถนะครับ รุ่นนี้ไม่มีคันสตาร์ทนะครับเป็นตัวท็อปนะครับ จุดเตาแก๊ส ไม่มีคันสตาร์ทนะครับ สกูปี้นะครับ สกูปี้นะครับ โครเมียมนะครับ ข้างล่างเป็นทับสีชมพูนะครับ กันตกสีดำนะครับ เบาะมีดำคาดเทานะครับ ไฟแล้วไฟท้ายกลมนะครับ กลมแดงนะครับ ขอบท่อก็ อยู่ใต้เบาะนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่รู้ จุของได้เยอะนะครับ น้ำมันก็เติมแก๊สโซฮอล์แต่ E20 ยัน 95 นะครับ สกูปี้ไอนะครับ ชมนะครับเพื่อ สติ๊กเกอร์ครับ 12 ครับนี่ครับพัดลมนะครับใบของพัดลมนะครับ เพื่อ สนใจนะครับ หารถใช้นะครับ ดูไปเพลินๆไปนะครับ จุดเตาแก๊สด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับ จุดเตาแก๊สที่ชาร์จแบตใส่มือถือได้นะครับ แต่ต้องหาของมาต่อนะครับ เป็น ที่จุดบุหรี่นะครับ ต้องหาของมาพ่วงนะครับ รอบคันนะครับ นะครับเผื่ออยากจะได้รถ ไม่มีวันตายนะครับคลาสสิกไม่มีวันตายนะครับสกูปี้นะครับ มี start stop ด้วยนะครับ รุ่นนี้ใช้จุดเตาแก๊สนะครับพาชมรอบคันนะครับ ก่อน ตัดสินใจนะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คหน้าตัดดำนะครับล้อดำนะครับ พาชมกันนะครับ ดูรอบคันก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับSUPER DIT เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะครับ พามาชมรอบคันนะครับก่อนจบคลิป ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับจากSUPER DITครับขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ